สวัสดีค่ะจากร้านชั้นหวารซ่อมมือถือนะคะในคลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นอามาฟิท,ทีเล็กโปรนะคะของผีปลาช่อนนะคะส่งมาจากต่างจังหวัดนะคะอาการก็คือเปิดไม่ติดนะคะตอนนี้ทางเราซ่อมให้เปิดติดแล้วนะคะอันนี้เสียบสายชาร์จนะคะถอดสายชาร์จเสียบสายชาร์ตถอดสายชาร์จนี่นะคะ นะคะอันนี้ถอดใส่ชาร์จเครื่องไม่ดับแล้วนะคะปุ่มเล็กปุ่มแบ็ k ปุ่มเล็กปุ่มแบ็ k ปุ่มเล็กปุ่มแบ็ k ปุ่มดาวปุ่มอัพปุ่มดาวปุ่มอัพปุ่มดาวปุ่มอัพ เลื่อนด้านซ้ายด้านขวาด้านซ้ายด้านขวาด้านซ้ายด้านขวาอันนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนขึ้นเลื่อนลง เลื่นขึ้นเลื่นลงนี่นะคะโอเคพวกอมาฟิตนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะสามารถติดต่อมาได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ